ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี วัยรุ่น Scrambler นะฮะแปดร้อยนะครับก็ มาซ่อมโช้คหน้าอัปเกรดสปริง Ohlins นะครับ อัปเกรดโช้คหลัง Ohlins นะครับ ไปครับลงมือทำงานกันน้องมาต้องไก่นะครับ นัดคิวไว้แล้วก็นำรถมานะครับ รถแถวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มติดนะ ผมดีใจมากเลยนะเวลาลูกค้ามาหานะครับเพราะว่า เขาเจาะจงเขาตั้งใจมานะมีความมุ่งมั่นนะครับ ถ้าไม่ตั้งใจมาจริงๆมาขี่เล่นๆแถวนี้ไม่มาหรอกรถติดชิบหาย <laughs> ไปครับลงมือทำงาน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Ducati Scrambler นะครับ อันนี้ก็ซ่อม <coughs> อาการรั่วซึมนะครับ ถึงจะรั่วข้างหนึ่งนะครับแต่คุณก็ต้องซ่อมสองข้างเพราะอายุมันเท่ากันนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็รั่วนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ถือโอกาสทำการอัปเกรดระบบช่วงล่างไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโช้คสปริงนะครับโช้คหน้านะครับ ของ Ducati Scrambler นะครับ ก็เป็นแบรนด์ Ohlins นะครับ ก็จะมาพร้อมสปริงกับฝา top cap นะครับใบรับประกันสินค้าสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ setting ด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คอัพนะครับพูดอีกครั้งหนึ่งใช้น้ำมันโช้คนะครับคุณจะชอบยี่ห้ออะไร ใช้น้ำมันโช้ค เท่านั้นนะครับห้ามใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าน้ำมันไฮดรอลิกมันไม่ใช่น้ำมันสำหรับโช้คอัพมอเตอร์ไซค์นะครับมันเป็นน้ำมันสำหรับกระบอกไฮดรอลิก คุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ แข็งกระด้างนะครับ โช้คยังไงก็ นุ่มนะครับถ้าเราใช้ไปเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยสองปีนะครับ สองหมื่น โลใช้ไปเลยนะครับ ไปครับลงมือซ่อมกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตั้งสปริง ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็จะทำการ setting น้ำมันนะครับของ Ohlins เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสปริงนะครับโช้คหน้า เปลี่ยนฝา top cap นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่มี spacer มาให้นะครับ ไม่มี spacer มาให้ก็ ใช้ ของเดิมนะครับคนที่ไม่มีเครื่องมือนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่เพราะว่า มันจะดีดแรงนะครับปลอก spacer คุณจะแตก จะหนีบนิ้วคุณนะครับ ก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ เป็นงานที่ต้องอาศัยเครื่องมือเฉพาะทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าร้านนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Ohlins นะครับที่มีป้ายใบ cer เหมือนผมนะครับ งานมาตรฐานก็จะออกมาเหมือนกัน นะครับ ฝา top cap Ohlins ก็มีความสวยงามนะครับเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ เวลาไขก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือนะครับ ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ คุณเอาประแจคอม้าจับเนี่ยเป็นรอยเลยนะครับ ยับเยินร้องไห้นะครับ ประแจนะครับ ไขฝาโช้คที่เป็นอลูนะครับ ถ้าคุณไม่มีก็จะไขไม่ได้นะครับ ไขก็เป็นรอยนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงของ Ohlins นะครับ ก็จะมี number นะครับ อยู่ที่หัวสปริงนะครับ ก็เป็นสปริง linear นะครับ ใส่สปริงเซ็ตน้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คคุณจะดีขึ้นกว่าของเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ขี่แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่ม มันไม่ตีมือชาเหมือนของเดิมนะครับ ใครที่ขี่ Ducati Scrambler อยู่แล้วรู้สึกว่ามันไม่นุ่มนะครับ ถึงไม่มีงบเปลี่ยนสปริงนะครับ ก็มาปรึกษาได้นะครับ เราเซ็ตน้ำมันให้มันนุ่มนวลดีกว่าเดิมได้นะครับ Ducati Scrambler นะครับ ในย่านรังสิตเนี่ย เสร็จผมทั้งนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่คิดว่าไม่ไกลเกินไปอะไรเงี้ย จะแวะมาหาลองลองเซ็ตน้ำมันดูนะครับ เพราะว่ารถโช้คเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะเซ็ตน้ำมันให้มันดีได้นะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมแล้วก็ติดตั้งสปริงนะครับของ Ohlins นะครับเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ ครับนี่ก็เป็น Ohlins นะครับ ใส่กับ Ducati นะครับ Scrambler ใส่ได้ทั้ง สี่ร้อย แล้วก็ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันการปรับ preload นะครับ แล้วก็การปรับ rebound นะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับ ตัวนี้ปรับง่ายนะครับ ปรับง่ายทั้งการตั้ง preload นะครับ แล้วก็การปรับค่าความหนืดนะครับ ง่ายกว่าตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เยอะ เพราะ ห้าร้อย เอ็กซ์ มันอยู่ตรงกลางนะครับ ของ Ducati นะครับ จะอยู่ด้านข้างรถนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้ค Ohlins ที่ติดตั้งเข้าไปในรถนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของโช้คที่ใส่แล้วก็บอกอยู่ข้างบนนะ คือฝุ่นทรายมันจะไม่เข้าไปไม่เข้าไปนองอยู่ข้างในนะครับ ผมชอบลักษณะนี้มากกว่า เวลาเราล้างรถก็อย่าลืมที่จะล้างแกนมันด้วย เมื่อแกนโช้คสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะโอกาสที่โช้คจะชำรุดก็น้อย วันนี้ก็ติดตั้งแล้วก็ใส่น้ำยากันคลายแล้วก็ไข อันนี้ก็ปรับหนืดนะครับ สนใจก็แวะมานะครับ มีในสต็อกนะครับ โช้คหลังมีในสต็อก รีบซื้อนะครับ ก่อนที่จะขึ้นราคา เดี๋ยวเราไปใส่บังโคลนนะครับ แล้วก็ไปไข torque กันนะครับ ติดตั้งแล้วก็ไขด้วยมือนะครับ ทุกจุดแล้วนะครับ เราก็จะทำการไขด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ บางคนบางคนยังงงนะครับ หลายๆคลิปผมพูดอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าทำไมเราเปิดร้านเราต้องมีประแจ torque มากมายหลายขนาดนะครับ พวกนี้ก็มาจากมาจาก Ducati แหละนะ เพราะว่าเริ่มแรกเลยอ่ะผมทำ Ducati นะครับ ตำแหน่งน็อตต่างๆนะครับ หัวน็อตเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วถ้าเราไปใช้ ใช้ ประแจตัวใหญ่ไขนะครับ แรงมันจะโอเวอร์เลยนะครับเนี่ยอย่างน็อตพวกเนี้ย เล็กๆพวกเนี้ยนะครับ ห้าถึงเจ็ด นิวตันนะครับ ถ้าเราใช้ตัวใหญ่ไขเนี่ยเกินสิบอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ต้องใช้ประแจปอนขนาดหนึ่งทับสี่แล้วก็ <coughs> หกเหลี่ยม นะครับ พวกซ็อกเก็ตหนึ่งทับสี่ทั้งหลายนะครับ จำเป็นสำหรับงานอถอดประกอบนะครับรถ Ducati ส่วนตัวอื่นๆรุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดไม่ได้เล็กมากขนาดนี้นะครับ Ducati เนี่ยใช้น็อตหลากหลายเบอร์มากนะครับน็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ น็อตแผงคอนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้งสปริงแล้วก็โช้คนะครับของ Ohlins เข้าไปนะครับ อันนี้มาซ่อม <coughs> โช้คหน้าด้วยนะครับ ซ่อมคู่เลยนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่า ฝา top cap เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ เรามีเครื่องมือสำหรับการไข นะครับ ฝา top cap ของโช้คนะครับ <coughs> เราจะไม่ใช้ประแจคอม้านะครับ ไม่ใช้ประแจเลื่อนด้วยนะครับ เราเป็นประแจสำหรับการไขเลย มันจะไม่ทิ้งริ้วรอยไว้เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ทิ้งริ้วรอยไว้เลยนะครับ บางคนกังวลนะครับ กังวล ว่ามันจะมีริ้วรอยนะครับ ถึงจะมีก็มีแค่เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้แบบเยินหรือว่าแบบทิ้งไว้แบบบึ้มๆนะครับ ครับน็อตบังโคลนนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่มีประแจท้องนี่ โอกาสที่ไขแล้วจะขาดนะครับ สูงมากนะครับ ด้านซ้ายนะครับ นั่นคือหน้าที่ของประแจหนึ่งทับสี่นะครับน็อตเม็ดเล็กๆน็อตแฟริ่งนะครับบังโคลนนะครับ อย่างแฟริ่งพานิกาเล่นะนะเพื่อนๆรู้ราคาแล้วเพื่อนๆจะตกใจนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ Ducati Scrambler นะติดตั้งโช้คและก็สปริงของ Ohlins นะครับ เต็มระบบ